โอเคผมก็ได้เข้าสู่วันที่ สี่สิบเอ็ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปทำการไปประตู Nether กันนั่นเองนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะไปสำรวจ Nether กันนั่นเองนะอ่าใช่แต่ก่อนไปเนี่ยขอเอาไม้ส่วนหนึ่งมาแลกเป็น emerald ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้อยากได้เป็นเกราะ diamond นั่นเองนั่น ลิ้มพันจะได้เป็นเกราะ diamond นั่นเองนะครับผมก็เอ่อไม่รู้ว่าจะพอไหมนะ emerald ทั้งหมดเนี่ยโอเคได้มาประมาณหกสิบสี่อันก็ถือว่าเยอะเอาเรื่องเลยนะครับนี่เอ่ออันนี้ชุดเกราะซึ่งยังไม่แลกไปเลยอันนี้ไม่แน่ใจว่ามันบั๊กหรืออะไรนะคือพี่จำไม่ได้ว่าทำถึงไอ้ขั้น pickaxe หรือยังแต่ว่าพี่มี pickaxe ของไอ้ เอ็น พี ซี ตัวนี้แล้วนะก็งงเหมือนกันเนาะโอเคผมก็มาต่อประตูเลยเนาะ obsidian พี่ก็เอ่อได้มาตอนไหนเนี่ยลืมไปแล้วสัก อี พี หนึ่งสักวันหนึ่งนี่แหละนะโอเคประมาณนี้เดี๋ยวหาไปเช็คเอ้ยเดี๋ยวเตรียมของสักครู่หนึ่งก่อนแล้วกันนะก่อนไปโอเคพี่ก็ได้ย้ายแปลงเข้าจากตรงนู้นมาไว้ตรงนี้ด้วยนะเออเดี๋ยวทำก่อนไปแล้วกันนะมันจะได้กลับมาอาจจะผลผลิตเยอะขึ้นมั้งไม่รู้ดิคงเยอะขึ้นก็ดีแหละโอเคนั่งเลยเจ้าหมาเดี๋ยวให้อาหารสัตว์ก่อนไปแล้วกันนะน้องหมาเดี๋ยวเอาไปต่อยกับแกรสโอเคตอนนี้ก็ได้อยู่ในประตูเนเธอร์แล้วเองหรือว่านรกเนาะก็ได้เวลาสำรวจใช่สำรวจอันนี้อ่าเดี๋ยวเอาบล็อกไปด้วยนี่ทุบทีเดียวได้ทั้งต้นของเราโคตรเจ๋งเจ๋งแบบอย่างเจ๋งแล้วเกิดใน biome แบบป่าแดงซะด้วยสิโอเคเฮ้ยเจอ happy ghast ฮะอันนี้ biome soul sand นั่นเองนะครับผมก็เป็นอ่าม็อบตัวใหม่ที่มีประโยชน์กับมากๆเลยนะเออดีมากๆเลยสำหรับม็อบตัวนี้พี่ไม่ได้จะไม่พูดเบาไปไหมนะคือแบบช่วงนี้รู้สึกเหนื่อยมากๆเลยนะเดี๋ยวเข้าไปบ่นในเอ่อก็แค่อยากบ่นอ่ะ อี พี สองแล้วกันนะ อี พี แรกไม่มีคนดูเลยแล้วก็ช่างมันแล้วกันนะคือแบบเอออย่าลืมไปดูกันด้วยนะผมก็แค่อยากบ่น อี พี สองใช่เดี๋ยวทำคลิปอ่านั่นไปให้เดี๋ยวทำคลิปต่อเป็นรายการที่พี่แบบเอ้ยเป็นแบบก็แค่อยากบ่นอ่ะเออมาเล่าปัญหาชีวิตหรือว่าอะไรต่างๆให้แบบแค่ระบายเฉยๆอ่ะไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษรายการก็แค่อยากระบายเลยก็ได้นะ <laughs> แต่ก็ต้องเชื่อว่ารายการก็แค่อยากบ่นอ่ะ ซึ่งใน รายการมันก็มีแค่นั้นแหละ แต่ก็ถ้ามีแบบสปอนเซอร์เข้ามาก็โอเค แต่ว่าเรายังช่องแบบเล็กๆอยู่อะ แบบเล็กมากๆเลยนะ เล็กเกือบแค่หกร้อย sub เองอะเออ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้หน่อยนั่นเองนะทุกคน มา โอเคก็หลังจากที่หาไม่เจอนะก็ได้มาทำการ เอ่อ มาแลกของจาก เอ็น พี ซี นะ เห็นว่ามีโล่ก็เลยแลกโล่มา เพื่อที่จะปลดล็อกกางเกงใหม่นั่นเองนั่นเองนะคะโอ้ย คือมันชอบพูดสำหรับนั่นเองนั่นเองอะแล้วก็เอออะไรวะ โอเคช่างมันละกันนะ โอเคตอนนี้ก็มีโล่ คือพี่ก็มีโล่อยู่แล้วแหละนะในตัวเนี่ย โอเค กางเกงเพชรเอามาเลย ตัวธนูสามก็อืมโอเคอยู่แล้วมั้ง แต่อยากได้แบบอะไรว่าป้องกัน ป้องกันเป็นแบบโกงที่สุดแล้วแหละนะใน ไม่ครับ เดี๋ยวเอาพวกนี้ไปเก็บก่อนก็โอเคเหมือนกันนะ เฮ้ยอันนี้เอาไว้เผา โล่เอาไปเก็บเป็นสำรองแล้วกันนะส่วนกางเกงเพชรพี่แลกมาทั้งหมดเลยนะจากเอเบโรที่มี เพื่อปลดล็อกไอ้เสื้อใหม่เนี่ยก็ยังไม่ได้นะแต่ว่าได้ครึ่งหนึ่ง ไอ้ Happy Ghast ยังไม่โต รอโตก่อนกันนะ เราจะได้ออกสำรวจหรือว่าหาแบบอันนั้นได้ง่ายๆหน่อยแบบอ่า สตองโฮ ใช่ป่าวะ ไม่รู้ใช่ไหม อุ้ย เรียบร้อย ตัวแตก ก็จริงนะรอดนะเพราะว่าเป็น monster เขาไว้ แต่ว่ามันติดหินข้างบนก็เลยแตก โอเคไม่เป็นไร ถึงจะเสียดายของนิดหน่อยก็เถอะนะแต่ก็ มาใหม่ ฉันมากับความแค้น เลอะ เอิม คือมันแบบแทบไม่เจอเลยทุกคนเนี่ยคือพี่เดินมา ก็ไกลอยู่พอได้สมควรแล้วนะ แต่ไม่อยากกระเจอนะทุกคนว่าไหม เฮ้ยทำไมถึงไม่เจอกันนะเหนื่อยจริงเลย เราคือมันแบบเอออัปเดตไอ้พวกนั้นมาเยอะก็จริงนะแต่มันไม่อัปเดตแบบ สิ่งปลูกสร้างที่มันหาง่ายๆหรือว่าแบบ ที่มันประโยชน์กับผู้เล่นใหม่หน่อยเลยอะในเอเธอร์มันแบบ คนที่เล่นเข้ามาในเอเธอร์ได้ก็ต้องแบบ เป็นผู้เล่นที่ที่อ่าระดับกลางๆอ่ะเออ คือเล่นมาประมาณแบบ ว่าไงดีอะ ประมาณเอ่อสัก กลางเกมปะ ที่เขาปรับอ่า ช้างก่อนกันนะ ปรับช้างให้มันมองไกลขึ้นนะ เออ ช้างหนึ่งอยู่ประมาณสิบหกบล็อกก็ปรับนี่ คือปรับได้พอๆกับคอมเลยอะ <laughs> มือถือพี่ อันนี้พี่เปิดเป็นกราฟิกราบลื่นนะ ก็เลยเปิดได้เยอะ เอฟ พี เอส ก็ประมาณนั้นแหละ สามสิบ ว้าว พอๆกับการเปิดแบบอะไรเลยนะ shader เปิด shader ก็ประมาณนี้แหละ สามสิบ อืม อืม เฮ้ย มีปราสาทพิกลินด้วย เอ่อ ไม่อยากได้อะ ใช่ ไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลย อืม ไม่อยากได้อะ แล้วก็มีประตูเนเธอร์ร้างอยู่ด้วยนะ เออ ของก็โอเคอยู่แหละนะ มีเหล็ก อันนี้อยากได้เหมือนกันนะเหล็ก อยากได้กว่าเพชรอีก เพราะเหล็กมันแลกไม่ได้ป่ะ ถ้าจำไม่ผิด คือมันสามารถเอาเหล็กไปแลกได้ แต่เราสามารถเหล็กแลก เอา เฮ้ย ไม่สามารถแลกเหล็กได้อะ เอามาสำรวจหน่อยอะไรกัน ไหนๆก็มาแล้ว ขอเปิดหน่อยนะ โอ้โห คือถ้าเป็นแบบปกติก็จะดีใจอยู่หรอก แต่แบบ นี่มันซีรีส์ไม่ขุดไม่ฆ่าอย่างเงี้ยนะแบบ โอ้ เฮ้อ ขอถอนหายใจหน่อย <laughs> ไอ้ล่ะคงไม่ต้องแชร์ คงไม่ต้องเอาไปหรอกนะ เอิ่ม อันนี้โซ่ก็ เออ โอเคอยู่แหละ ธนูไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ เอาไปคืน โอเค อันนี้เป็นมันคือแร่ทองนะ เออ อ่ะมันก็เดินสำรวจมาสักพักหนึ่งเนี่ย มาดูมันก็ไม่มีอะไรนอกจากตรงนั้นนั่นเองนะ แล้วก็เจอแฮปปี้แกะเด็กตัวหนึ่ง แปะ อุ๊ย กดผิด คือมันชอบกดค้างนะ กดค้างแล้วมันก็จะโยนทิ้ง ปิ้ว โอเค เดี๋ยวไปหาต่อดีกว่านะ อืม ตรงนี้คุณก็เริ่มเดินมาไกลนะทุกคน ไกลจากประตูมากๆเลยนะ เอาจริงมันอาจจะอยู่ใกล้กว่าที่คิดก็ได้นะทุกคน ว่าไหม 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 ใช่ ทุกคนคิดว่าไง คือมันเดินมาไกลจนแบบ เออ มันก็ไกลมากแล้วนะ มันควรจะเจอสักหลังสิ